เฮ้ยู นักเลงต่อน แม่นไผที่กำลังคิดอยากกินจุ่มเพี้ยแซ่บๆ อยู่ มาเบิ่งคลิปนี้ นอกจากจุ่มเพี้ยแล้วบอกเลยว่าอาหารมีหลากหลายอย่างแฮง และยังมีโปรโมชั่นเบียร์ลาวซื้อ 6 แถม 6 ซื้อลังแถมลัง เริ่มตั้งแต่ 5 โมงแลงเป็นต้นไปจนฮอด 8 โมงแลง เลิกเวียกเลิกงานมาเมื่อยๆ มานั่งกินจุ่มเพี้ยฮ้อนๆ เพิ่มพลังด้วยเบียร์เย็นๆ ฟังดนตรีโฟล์กซองม่วนๆ บอกเลยว่าคักสุด จะรอซ้าเฮ็ดหยัง ฮีบฟ้าวแท็กเพื่อนคู่ใจมาร่วมโครงการทะแม่ เบิ่งอาหารที่แอดสั่งมาเด้อ มีทั้งอบหางงัว ไข่ลูกนกกระทาสะดิ้ง ซอยจุ๊ก็มีเด้อ พันคักๆ แล้วก็ราดด้วยแจ่วเพี้ย เว้ย ขมอำลำ นอกจากซอยจุ๊แล้ว เมนูตับหวานก็ยังมี หรือจะเป็นสองเมนูนี้ ปลาแซลมอนสะดิ้ง และกุ้งสดสะดิ้ง รสชาติเผ็ดๆ ส้มๆ หวานๆ เค็มนิดๆ ได้ลองแล้วบ่แน่ว่าอาจจะติดใจ หรือว่าอยากกินตำ แอดขอแนะนำเมนูนี้เลย ตำปลาหมึกแดงโหยหน้ามาด้วยเจียวแบบจุกๆ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทีมงานนักเลงต่อนได้สั่งมา ขอบอกไว้เลยว่าฮ้านนี้ยังมีอีกหลายเมนูแฮง และก็มีแต่เมนูเด็ดๆ ทั้งนั้น บ่เว้าหลายยายห่าง เดี๋ยวจะให้เบิ่งทีมงานนักเลงต่อนจวดแบบแซ่บๆ ยาวๆ กันไปเลย ส่วนข้อมูลของฮ้านถ้าฟังท้ายคลิปเด้อ เบิ่งเอาทุกคน นอกจากจะมีจุ่มเพี้ยแซ่บๆ และอาหารที่หลากหลายแล้ว บรรยากาศในฮ้านก็โคตรดี สถานที่กว้างขวาง มีหลายมุมหลายโซนให้เลือกนั่ง แอดขอแนะนำเลยเด้อ ฮ้านจุ่มเพี้ยหนองเหนี่ยง เปิดทุกมื้อ บ่เปิดแต่มื้อปิดหั้นละ เริ่มตั้งแต่เวลา 5 โมงแลงเป็นต้นไปจนฮอดเที่ยงคืน ฮ้านจุ่มเพี้ยจะอยู่ระหว่างกลางห้องการบ้านและโฮงเฮียนประถมหนองเหนี่ยง หรือให้จื่อง่ายๆ ถ้าหากขี่ข้ามมาจากขัวหนองเหนี่ยง มุ่งหน้ามาฮอดวงเวียนแล้วก็เลี้ยวขวาไปหน่อยหนึ่ง จะเห็นฮ้านอยู่เบื้องขวามือ พากันไปจัดเด้อนักเลงต่อน ฮ้านจุ่มเพี้ยหนองเหนี่ยง